สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ FC เนาะจ๊ะทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะวันนี้แอดมินก็นำแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายเนาะมาแบ่งปันเช่นเคยเนาะจ๊ะสำหรับแนวทางมีเขามีรถปะปนกันไปเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่ก่อนเราจะไปรับชมแนวทางวันที่ 19 มาเบิ่งผลของวันที่ 18เนาะจ๊ะสำหรับแนวทางวันที่ 18 นิเคเช้า 115 กับ 40 หลุดเนาะนิเคบ่าย 120 เข้าเด่น 2 มาตัวเจาะ 20 ตรงๆเนาะจ๊ะ0ตัวตรง 45 45 หลุด สรุปเนาะจ๊ะนิเคอิเช้าบ่ายวันที่ 18 เข้ารอบบ่าย 20 ตรงๆเนาะการลุ้นต่อตามต่อของวันที่ 19นะจ๊ะ วันที่ 19 แนวทางตัวเด่นให้เด่นที่ 94 วิ่งรูด ตัวเจาะมี 91 92 93 94 41 42 43 47 ตารางมี 1 มี 2 มี 6 มี 3 เน้นไปกลับด้วยนะจ๊ะ ส่วนตัวเน้น 91 94 47 เนาะ 41 นิเคอิเช้าบ่ายวันที่ 19 นะจ๊ะ มักตัวใดชอบตัวใดก็จดได้แคปได้นะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ ถ้าบ่มักก็คือเลื่อนผ่านเนาะ ส่วนตัวเด่นให้เด่น9กับ4นะจ๊ะ ตัวจอเฮาก็จะมี 91 92 93 94 41 42 43 47 เนาะ ส่วนตัวเน้นนะจ๊ะมี 91 94 41 47 นะจ๊ะ ส่วนในตารางเขาก็นำไปวิ่งรูดได้หรือว่าจะจับเป็นชุด 2 ตัวก็ได้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็รวยๆปังๆนะจ๊ะมีโชคมีลาภสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ